สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูสวนนะครับก็ จะมาทำคลิปนะครับเรื่องการ ปัดดอกทุเรียนนะครับว่าเราสมควรที่จะ ปัดช่วงเวลาไหนนะครับ การปัดดอกทุเรียนนะครับก็ต้องให้ ดอกทุเรียนนะครับ ระหว่างเกสร ตัวผู้นะครับเนี่ยนะครับ ระหว่างเกสร ตัวผู้ที่เป็นดอกที่อยู่ รอบข้างนะครับ ซึ่งเกสรตัวเมียก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งบานเต็มที่นะครับอยู่ก็ประมาณนะครับ ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ นี่นะให้ บานเต็มที่อย่างนี้นะครับแล้วก็ เราก็ใช้ นะครับ ไม้กวาดนะครับ ใช้ดอกอ้อนะครับอ่อนๆนะครับในการ ปัดดอกเกสรนะครับให้ดอกตัวผู้ นะครับละอองของ ดอกตัวผู้นะครับตัวเมียนะครับมาผสมกันนะครับ นี่นะพอช่วงนี้นะครับในพื้นที่นะครับก็มีฝนลงมานะครับดังนั้น การกระจายของ ละอองเกสรตัวผู้นะครับก็มันจะน้อยนะครับดังนั้นเราก็ ส่งเสริมนะครับในการ ติดผลนะครับของทุเรียนนะครับโดยก็ใช้ ในการ ปัดดอกนะครับ นะครับการปัดดอกก็คือนะครับ ใช้ตัวไม้กวาดนะครับลูบ นะครับลูบเบาๆนะครับ นี่นะครับ นะครับบาง เมื่อวานก็มีการบานอยู่ชุดนะครับก็ต้อง บานไม่พร้อมกันนะครับต้องปัด ทุกวันนะครับ เพื่อให้เกสรนะครับต่าง ดอกนะครับเป็นการผสมกันนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือ จะขึ้น ลูกขึ้นภูได้ดีด้วยนะครับ นี่นะ ก็ <coughs> ทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้ดูนะครับว่า นะครับปัญหาปีนี้ทุเรียนติดน้อยนะครับดังนั้น ก็ต้องช่วยนะครับในการ ผสมเกสร นะครับของทุเรียนนะครับหรือการ ปัดดอกนะครับ นี่ นะครับ ก็ยังที่ดอกที่ ยังไม่บานอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็เป็น พรุ่งนี้ก็จะบานแล้วครับนี่นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องปัดเรื่อยๆนะครับ นะครับเพื่อให้ละออง เกสรนะครับ ผสมได้ดีนะครับเพราะว่า ฝนมัน มาแล้วนะครับในช่วงของภาคใต้ช่วงนี้นะครับ ดังนั้นละอองเกสรก็จะไม่ค่อยฟุ้งนะครับเราก็ช่วยในการ ปัดดอกนะครับเพื่อ เสริมนะครับ ในการ ผสมเกสรนะครับ นะก็มาทำคลิป สั้นๆให้เพื่อนได้ดูนะครับว่า ในการปัดดอกนะครับว่าระยะเวลาไหนดีนะครับก็ช่วงที่ เห็น ดอกละอองของตัวผู้นะครับที่อยู่รอบข้างนะครับ ได้บานเต็มที่นะครับก็ประมาณ2 ทุ่มนะครับ นะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปนะครับในการ ทำคลิปเรื่องการปัดดอกนะครับให้เพื่อนๆได้ชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับเป็นสวนเกษตรอินทรีย์นะครับสวนของเกษตรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ